ทุกคนคะวันนี้ครูมิ้นกับครูเนจะมาตัดผมทรงใหม่ค่ะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาพี่เนมาตัดผม แต่ว่าเราจะเปลี่ยนทรงค่ะ ขึ้นเขียงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู
แต่เด็กๆเลย
นี่นะคะ พี่เน <laughs> เราจะตัดทรงพายุหรือว่าดีเจนุ้ยดี
ต้องรอต้องรอออกมาจะเป็นใคร
ตื่นเต้นนะน่ะคนโดนตัดอ่ะ
มือสั่น ตื่นเต้นเปลี่ยนตรงใหม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไหนลองเขย่านี้ <laughs> ลองสั่นๆอ่ะ
ใคร
เสร็จแล้วของพี่เนเสร็จแล้ว
อ้าว ต่อไปเป็นคิวของน้องมินมั่งแล้ว ม้าเตอม้าเตอจะออกมาเป็นทรงไหนไม่รู้ ต้องติดตามดู ตัดแล้วหน้าม้า
ตัดเพื่อนเน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันตัดเป็นเพื่อนกัน เหมือนองค์หญิงเงี้ยน่ะในหนังจีนนะ <laughs> เนี่ยองค์หญิงในหนังจีนน่ะ
โอ้ยตัดแล้วว่า
ตัดปลายแล้ว อ่า
มิ้นนี่เป็นไปเถอะ
ต่อไปก็เป็นหนีบหน้าม้า
มิ้นแอบ
เหมือนนาบีแล้ว เริ่มจะเหมือนนาบีแล้ว หันหน้ามาสิ
นาบีไง เหมือนนาบียัง
ได้ไหมอ่ะ แสกกลางเคยไง มันก็เลย
อะไร ยังไม่ทันมองเลยมึงก็ขำแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่า ไม่น่าจะเหมือนนาบีอ่ะ พี่เน อันนี้นาบีไหมอ่ะ ไม่น่ารอด เสร็จแล้วค่ะ นี่ซูมไปใกล้ๆค่ะ
นาบีไหม <laughs> เออได้รูปเลย
เออไว้ดูวันจันทร์ให้เต็มเต็ม ได้ขำทีเดียว
ไอ้ของมีนะนะเปลี่ยน
เออแต่หน้าเปลี่ยนเลยอะ
เออตลกวะล่ะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
ทำให้หน้าเราเด็กลงเห็นป่ะ
อืม
ถ้ามันเถอะ
เออแต่ต้องเอาตรงนั้นนะแทรกแทรกอ่ะ
ครั้งหน้าจะไว้เดี๋ยวครั้งหน้าผมเท่ากัน
เออ
แต่ว่าตรงนี้มันไม่ค่อยเท่าเดี๋ยวต้องหนีบ
เขาจะตัดอีกสักรอบนึงตรงนี้มัน ผมไม่เท่ากันไง
ใช่ เพราะเราแทรกเคยไง
จะทรงดาราครอบนี่แหละ
นั่นแหละ ได้อยู่ ได้อยู่แบบว่าไม่ได้ใช่ไหม
ทรงเปิดเทอมเลย
บ๊ายบายค่ะ
เอาไว้เอาไว้ทรงนี้สักเดือนสองเดือน
อย่าลืมกดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ